เราเดี๋ยวแบบ
วันนี้มาแกะทานตะวันกันนะคะ ทานตะวันเมล็ดทานตะวันตากแดด อันนี้จานดอกจะใหญ่หน่อยนะคะ
นี่ไว้นานเกินครับ มันแห้งจนมันเละแล้ว
<laughs> อายุการเก็บเกี่ยวเอาเมล็ดเนี่ยก็ประมาณ 3-4 เดือน แต่ถ้า สำหรับไว้ชมดอกเนี่ยก็ ตั้งแต่ปลูกเนี่ยก็ประมาณ 2 เดือนกับอีก ไม่กี่วันกับ 2 เดือนกับประมาณอีก 1 อาทิตย์ ก็จะออกดอกให้ได้ชมกัน อันนี้จะเก็บเมล็ดไว้นะคะ ไว้เพาะ อันนี้ก็เม็ด ใหญ่ไหม ค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกัน
นั่นละ ตัวนี้มันมีนี่ มีเปียกมันอยู่ผสมกันอยู่มันแนมมันก็เห็นเม็ด
ตรงนี้จะเม็ดสวย ดูจานดอก จะใหญ่ อันนี้ก็จะได้ เยอะอยู่เหมือนกัน นี่จานใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าหน้าคนอีก เมล็ดทานตะวันดอกสีเหลืองอันเนี้ย ส่วนทานตะวันดอกสีแดงเนี่ยก็กำลังตากแดดอยู่ ทานตะวันสีแดงเนี่ยจะจานดอกจานเล็ก นี่ลงทุนมากเลยนะ มานั่งแกะตากแดดเลยนะเนี่ย แกะแป๊บเดียวเสร็จเลยนะ จะแกะด้วยวิธีอื่นก็ได้นะ บางคนเห็นเอาแบบ เอาอะไรนะ เอาพัดลมมาเหรอ แล้วก็ใส่ถูกับไอ้
หน้ากากพัดลม
หน้ากากพัดลมถูกับหน้ากากพัดลม
บางคนก็ ปั่นใส่ล้อจักรยาน
<laughs> บางคนปั่นใจล้อจักรยาน อันนี้มันไม่ค่อยเยอะมาก
แล้วแต่ชอบ
เราก็แกะเอา แต่ลงทุนมากแกะตากแดดเลย อยากให้เม็ดแห้งเร็วมาก อันนี้ก็สวยเลยเนี่ย ทานตะวันดอกเหลือง จานใหญ่ประมาณ 25 เซนน่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซน ปลูกไว้สำหรับโชว์ดอกก็ได้ เมล็ดก็นำมารับประทานได้อยู่เหมือนกัน แต่มันจะเมล็ดไม่ใหญ่มากเหมือนที่เราเคยซื้อมากิน มันจะเล็กกว่านั้นหน่อยหนึ่ง วันนี้เราขอจบคลิปการแกะเมล็ดทานตะวันตากเพียงเท่านี้ไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเราเอานำไปเพาะแล้วว่าปลูกแล้วมันเป็นดอก โชว์สวยงามเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ